สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพญเดงง่วงงามก็แล้วครับวันนี้พญเดงก็จะพาพี่พาน้องมาเที่ยวชมวัดว่าอารามครับวันนี้ วันนี้พญเดงพามาทางวัด วัดโพกลางบ้านบะหลวงหนองแวงครับอยู่อำเภอโกสุมพิสัยนี่แหละครับ ตำบลวังยาว มาติดตามมาครับวันนี้พญเดชจะพายางเที่ยวชมไป โอ้ชมวัดว่าอารามสวยงามครับพี่น้องคน สวยงาม มีสิ่งหลายครับมีอันนี้ก็เป็น น้ำตกป่าหิมพานต์ครับนี่จำลองขึ้นมาสวยงาม แนวเลยเลยครับพี่น้องไปไปหุ่นโอ้สวยงาม พญานาคสวยๆครับนี่แหละครับป่าหิมพานต์จำลอง อยู่วัดบ้านบะหลวงหนองแวงครับนี่ สวยงามครับพี่น้องเมืองเมือง โอ้หุ่นครับ หาแหงไปเรื่อยๆครับพี่น้องหุ่นหุ่น เมืองนี่เจ้าแม่กวนอิมมีพญานาคพร้อมครับ อ่านี่ครับสวยงาม ใครอยากมาท่องเที่ยวก็ได้ครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวแถว อำเภอตำบลวังยาวเนี่ยครับบ้านหนองแวงบ้านบะหลวง ครับ นี่ก็ ป่าหิมพานต์จำลองครับนี่พี่น้องสวยงาม มีกวางมีพญานาคแล้วก็มีนางเงือกพร้อมครับนี่ นางเงือกแล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิม ใครอยากมาสักการะบูชาก็ได้ครับมาเที่ยวชมพาเด็กน้อยเด็กเล็กมาเที่ยวชมกันเลยครับสวยงาม ครับมีเจ้าแม่กวนอิม มีป่าเงินป่าทองมีนางเงือก อ่ะติดตามไปเรื่อยๆครับว่ามีอย่างเนี้ย หลายครับหลากหลาย มีพญานาคตัวใหญ่ มีสาบัว มีเทวดาอารักษ์หลายๆครับแล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิม องค์ใหญ่ๆปางประทานพร นี่ อันนี้เป็นรูปแบบของ ป่าหิมพานต์จำลองครับพี่น้อง หาให้เบิ่งใกล้ๆ สวยงาม บ่ค่อยมีเห็นนี่ครับพี่น้องนี่ก็ โดนๆยังสิมีเห็นแบบนี้ พญเดก็ได้ผ่านมาก็เลยได้ว่าสิแวะ ถ่ายทำไปให้พี่น้องได้เบิ่ง อยู่วัดบ้านหนองแวงตำบลวังยาวอำเภอโกสุมพิสัยครับจังหวัดมหาสารคาม แล้วก็นี่ก็เป็นกวงครับนี่กวงทอง ส่วนทางนี้ก็เป็น พระพุทธรูป ปางนาคปกครับอันนี้ก็อีกโซนหนึ่งครับนี่เป็นอ่างปลาครับนี่เป็นพระพุทธรูป อยู่ในสาบัว อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าหยังกับบ่รู้ครับพี่น้องก็สวยงามดี เป็นพระพุทธรูปแล้วก็มี ใบบัว อยู่กลางสาน้ำครับมีปลาเงินปลาทอง ตัวใหญ่วะนะปลาคาบดอกบัว สวยงามครับพี่น้อง นี่ก็เป็นพระพุทธรูปปางเปิดโลกสูงสิบเอ็ดเมตรครับนี่ นี่แหละครับ ประติมากรรมชั้นยอดของวัดว่าอารามไทยครับก็อย่าลืม มาเที่ยวได้ครับอยู่ทางบ้านหนองแวง ตำบลวังยาว อำเภอโกสุมพิสัยนี่แหละครับพี่น้องอันนี้ก็สูงสิบเอ็ดเมตรครับนี่ เอาคลิปนี้กับพ่อยินดีก็ได้นำ เรื่องเล่าวดีๆมาฝากพี่ฝากน้องครับ มาสักการะบูชาได้ครับทางวัดบ้านหนองแวงนี่แหละ มาท่องเที่ยวได้พาลูกเล็กเด็กแดงมาเที่ยวมาชมได้ครับแรกเนี่ยเป็นโซนของ
โซนสวยงาม
ป่าหิมพานต์จำลองครับนี่โซนนี่ก็เป็นโซนสมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดิครับนี่สวยงามครับหลาก หลายสีสัน เป็นพระพุทธรูป ปางนั่งสมาธิครับนี่ ใครอยากมาสักการะบูชาก็ได้ครับนั่นก็เป็น พระ วิสุทเทพ ปางนิพพานนะครับเป็นปางนิพพาน นะครับนี่ครับบรรยากาศในวัดบริเวณวัด สวยงามครับ ประติมากรรมที่สวยงามครับนี่ หลากหลายปางครับพี่น้องกับใครอยากมาเที่ยวมาชมก็ได้ครับอยู่ทางวัดบ้านหนองแวงนี่แหละ สวยงามครับ นี่ นี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งครับนี่เป็นโซนของป่าหิมพานต์จำลองครับนี่ มีพญานาคตัวใหญ่ มีสาบัว มีเทวดาอารักษ์หลายๆครับแล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิม องค์ใหญ่ๆปางประทานพร นี่ อันนี้เป็นรูปแบบของ ป่าหิมพานต์จำลองครับพี่น้อง หาให้เบิ่งใกล้ๆ สวยงาม บ่ค่อยมีเห็นนี่ครับพี่น้องนี่ก็ โดนๆยังสิมีเห็นแบบนี้ พญเดก็ได้ผ่านมาก็เลยได้ว่าสิแวะ ถ่ายทำไปให้พี่น้องได้เบิ่ง อยู่วัดบ้านหนองแวงตำบลวังยาวอำเภอโกสุมพิสัยครับจังหวัดมหาสารคาม แล้วก็นี่ก็เป็นกวงครับนี่กวงทอง ส่วนทางนี้ก็เป็น พระพุทธรูป ปางนาคปกครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พญเดียมนะครับเป็นกำลังแรงใจ สวัสดีครับ